สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบของดอกเข็มน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็เตรียมริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาสี่เส้นเนาะ ความยาวเส้นละยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ อ่าวันนี้เราจะใช้ริบบิ้นสีสีสี่เส้นเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการมองเนาะ โอเค ต่อมาพับเข้ามาประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่า ต่อไปเราก็จะมาทำฐานสีนะคะ โดยริบบิ้นด้านซ้ายเส้นที่หนึ่งนะคะ ด้านขวามือเส้นที่สองเนาะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ นี้นะ เส้นที่สามค่ะ คล้องเส้นที่สอง อ่า ลืมบอกว่าต้องให้เส้นด้านสั้นอยู่ด้านบนทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยเนาะ อ่า เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สามนะคะ แต่เราจะลอดไปในห่วงของเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ล้วงเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมานะคะ นี่ ต่อไปก็ดึงให้กระชับเลย จากนั้นนำตังเหรียญมาวางได้เลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็พับเก็บเหรียญโดยเส้นสั้นนะคะ อ่า บนลงล่างนะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบนนะคะ อ่า ล่างขึ้นบนนะ สุดท้ายค่ะซ้าย สอดเก็บใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ เป็นการสอดเก็บเหรียญนั่นเองนะคะ พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เราจะสอดเก็บเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยเส้นสั้นเหมือนเดิมนะ อ่า สอดเข้าไปเลย นี่นะคะ ก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ อ่า พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็พลิกมาเลยค่ะ เราจะมาทำกลีบดอกเข็มกันด้านนี้ฝั่งนี้นะคะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นไปตรงๆ แล้วก็ม้วนเข้าหาตัวแบบ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นหงายขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดในฐานของเขาเลย คือสีเหลืองนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้เนาะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ บิดริบบิ้นเข้ามาหาตัว แล้วก็บิดปลายหงายขึ้นแบบนี้ แล้วก็สอด เราก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่สีสี่เส้นเลยนะคะ อ่า บิดเข้ามาหาตัว นี่นะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ โอเค พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึง ดึงจัดกลีบดอกนะคะ ต่อไปก็เราจะทำเส้นสีม่วงนะคะ แต่เราจะหยิบเส้นสีเหลืองหลบลงมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็หยิบปลายริบบิ้นนะคะ กลับหลังแบบนี้ นี่นะคะ หยิบริบบิ้นนะคะ กลับหลังแบบนี้แล้วก็ อ้อมมาแบบนี้นะคะ อ้อมกลีบกลีบแรกนะคะ แล้วก็บิดปลายลง แล้วก็ม้วนขึ้นอีกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ แล้วก็สอด สอดในฐานนี้ได้เลย สอดลงนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างนี้เนาะ ก็ดึงค่ะ นี่ ก็จะได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะ อ๋อ ริบบิ้นตอนนี้เขา อยู่ข้างบนนะคะ ก็จัดให้เขาลงข้างล่าง เราต้องคว่ำริบบิ้นกลีบแรกนะคะ ต่อไปทำสีเหลืองค่ะ หยิบ ไปทางข้างหลัง แล้วก็อ้อมริบบิ้นมาทางด้านนี้ นะคะ บิดริบบิ้นลง แล้วก็งาบิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ กลีบที่สองแล้วนะ กลีบที่สามค่ะ สีส้มนะคะ บิดริบบิ้นกลับไปด้านหลัง นี่นะคะ แล้วก็อ้อม อ้อมกลีบนี้นะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นลง แล้วก็บิด นี่ บิดลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สอด นี่ สุดท้ายแล้วนะคะ บิดกลับหลัง แล้วก็บิดอ้อมกลีบแรกนะคะ แล้วก็บิดลง แล้วก็บิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ อ่า ได้แล้วนะคะ ก็จัดกลีบดอกค่ะ อืม พอได้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับด้านมาเลยนะคะ เราจะสอดเก็บเส้นยาวนะคะ อีกหนึ่งครั้งเนาะ เพื่อให้แน่นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปพอสอดเก็บแล้วนะคะ ก็ตัดปลายที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ ดอกเข็มนะคะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ ทำง่ายมากๆเลย นี่สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ